สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Lula Channel ก็จะพามาดู กุยช่ายนะคะ ซึ่ง กุยช่ายของทางสวนลุลานั้น ก็ใช้การเพาะจากเมล็ดนะคะ ไม่ได้แยกจากต้นแม่นะคะ อันนี้คือใช้เมล็ด ซึ่งการรอคอยนั้นค่อนข้างที่จะนานนะคะ ระยะเวลาในการรอคอย เริ่มจาก หกเจ็ด เดือนนะคะ ถึง แปด เดือน กว่าจะได้เก็บกินได้นะคะ ตอนนี้ก็ตัด ไปหลายรุ่นแล้วนะคะ ตัดกินนะคะ ตัดกินไปหลายรุ่นแล้ว รู้สึกว่า ของเราเนี่ย มันจะอร่อยกว่าของตลาด เพราะว่ามันจะไม่เหม็นนะคะ มันจะมีรสชาติหวาน ทานสดนี่หวาน หวานมากนะคะ แล้วก็ เอาไปทำ ประกอบอาหารก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนของตามท้องตลาดนะคะ สวยค่ะ สวยมากนะคะ กำลังแตกกอนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ระบบรากต้องดีนะคะ ก็จะปลูกไว้ไม่กี่กระถาง แต่ว่าเราได้กินทุกวันนะคะ ตัดปุ๊บเขาก็จะแตกเลยนะคะ อันนี้คือตัด ตัดออกไปกินไม่เมื่อสองวันที่แล้ว สามวันที่แล้ว แล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ แตกใบใหม่นะคะ อ่า แตกใบใหม่นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือได้ ได้ตัดกินทุกวันนะคะ ตัดกินทุกวันนะคะ ตัดกินทุกวันเลย อันนี้ก็ถือว่า เราปลูกได้ประสบผลสำเร็จเช่นกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมีเวลาเราก็จะขยาย ขยายเพิ่มอีกนะคะ ถ้าเหลือกินเราก็จะแบ่งปันนะคะ แบ่งปันโดยการ เอาไปจำหน่ายให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากทานผักออร์แกนิกนะคะ ก็เราก็แบ่งปันให้ได้นะคะ สวยไหมคะ สวยนะคะ ใบเนี่ยอ่อนมากเลยนะคะ ไม่มีแข็งกระด้างเลยนะคะ อ่อน อ่อน อ่อนมากนะคะ เวลาไปทานนี่แบบ อร่อยมาก ทานสดก็อร่อยนะคะ เอาไปใส่ผัดไทย อ่า แล้วก็เอาไป อ่า ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ใช้แทนผักอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ อร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ไม่มีกลิ่น เหม็นเหมือนของที่ตลาดที่เราซื้อมาเลย ไม่มีเลยนะคะ อันนี้คือของเรานี่จะแบบ ถ้าจะบอกว่าหอมเนี่ย หอมนิดๆเนี่ย ก็จะโอเวอร์ไป แต่จริงๆ คือมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ ที่สำคัญก็คือตัดปุ๊บนะคะ แล้วเราเอาก็ไปลงกระทะทันทีนะคะ ประกอบหั่นหมูหั่นอะไรไว้แล้วพอเสร็จแล้วเราก็มาตัดชุบแล้วก็ไปล้างล้างล้างแล้วก็หั่นหั่นลงกระทะเลยนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ Lula Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ